เมนูยำจีนครับพี่น้องแซ่บแห้งโดยเฉพาะครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้กินครับพี่น้อง
ใส่เผ็ดอีบ่อ่ำอ่าผู้ดีเซาสี่พันกีบ
ฮะนี่พี่น้องนี่
มีวัยรุ่นมาย่างหลายหลายเลย
สวัสดีครับ
สบายดีทุกคนตอนนี้ PadubDin อยู่ที่แคมป์ของเนาะมื้อนี้พิเศษสุดๆเนาะมื้อนี้อ้ายแม่ของออนทัวร์เนาะยูทูบเบอร์ชื่อดังจากภาคอีสานจากประเทศไทย
ครับผม ครับผม ครับ
เพิ่นแวะมาเที่ยวชมที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ PadubDin ก็เลยได้ถือโอกาสพาเพิ่นมาที่แคมป์ของเนาะแล้วก็เฮาอยู่กับเทอรี่ลาวทัวร์เนาะก็เป็นช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ของพวกเฮาเนาะตอนนี้พวกเฮาอยู่ที่แคมป์ของหลายๆคนอาจจะรู้จักกับอ่าแม่ของออนทัวร์เนาะจึงอ่าบางบดมานี่เนาะ PadubDin ก็ได้เดินทางไปที่นครพนมแล้วอ้ายแม่ของออนทัวร์ก็พา PadubDin ท่านเที่ยวหลายบ่อนหลายที่อยู่ที่นครพนมเนาะตอนนี้พวกเราอยู่ที่แคมป์ของด้านหลังของพวกเขานี่จะเป็นอ่าถนนคนยางหรือว่าถนนคนเดินเนาะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ท่าน PadubDin จะพาแม่ของออนทัวร์แล้วก็เทอรี่ลาวทัวร์เนาะพวกเราทั้งสามคนจะพาไปเบิ่งอ่าถนนคนยางกันว่าบรรยากาศจะเป็นจังไดไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะไอ้ภูมิเป็นจังไดได้มาฮอด
ครับ มาแล้วตกใจคนมาเที่ยวหลายแห่งครับเดี๋ยวไปพี่น้องเลยเต็มถนนเลยครับพี่น้องนี่
แม่น ปานงานบุญเนาะ
ฟังกันบุญท่านหลวงเนาะ
ขนาดมื้อนี้บ่ได้เป็นมื้อพักได
แม่นละครับ ครับ
มื้อนี้นะจะเป็นจังนั้นเดี๋ยวจะพาอ้ายแม่ของออนทัวร์ไปย่างเบิ่งบรรยากาศเนาะ
ไปไปกันครับพี่น้อง
ไปอันนี้ก็จะขายเป็นพวกเสื้อผ้าเป็นพวกเกิบพวกอย่างต่างๆนานาอยู่บนนี้ก็เป็นตลาดกลางคืนนั่นเองนะส่วนถนนคนยางหรือว่าอ่าถนนคนเดินเนาะจะอยู่ทางนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งบรรยากาศนะคนหลายแหงนะทุกคนป่านงานบุญเลยป่านยามบุญเลยทุกมื้อเป็นแบบนี้เลยนะถ้ามื้อพักเสาร์อาทิตย์ได้แห้งหลายไอ้แม่ของออนทัวร์คนก็ถ่ายวิดีโอเนาะทุกคนแน่นอนมาเที่ยวต้องถ่ายวิดีโออาหารการกินก็จะมีหลากหลายทุกคนสองแถมคนยางนี่ก็จะมีอาหารว่าจะเป็นปิ้งเป็นตำเป็นอย่างต่างๆนานาเนาะอาหารการกินก็มีหลายเลยเพิ่นจะปิดซอยนี้เนาะซอยอ่าฮอมวัดจันทน์นี่นะระหว่างอ่าวัดจันทน์กับอเมซอนแคมป์ของนะตอนนั้นแรงประมาณห้าโมงตอนแรงมันก็จะเริ่มปิดหนทางเส้นนี้เนาะแล้วก็จะเอาล้อเอาอย่างเข้ามาขายอยู่ในนี้ก็ไปจนฮอดพุ่นแหละเก้าโมงสิบโมงกลางคืนพุ่นแหละเขาเจ้าสิขายอยู่นี่จะมีหลายแห่งนะจะมีพวกตำหลายหลายตำปูตำมะคุงตำอย่างก็ว่ากันไปปิ้งปลามือตรงนี้มีนักท่องเที่ยวคนไทยมาเที่ยวกันหลายหลายเลย
ไอ้ยังเวียดนามอ่ะ
อ่าลาว
ลาว ตำรวจบ่บ่ว่าเด้อนั่นไงเด้อ
<laughs> นักท่องเที่ยวจากเวียดนามนะ <laughs> เป็นที่ว่าเขาเป็นคนเวียดนาม มีวัยรุ่นมายางหลายหลายเลยพวกหนุ่มสาวอย่างที่นะเขาเจ้าก็มายางเลาะแคมของแล้วก็มาแวนี่ที่นะนะจะมีตำมีอย่าง
แม่ค้าอันนี้เขาเรียกว่าเมนูอย่างนี้
อ่า ปิ้งจีน
ปิ้งจีนเนาะอันนี้ขายไม่ได้ใดฮะ
เริ่มต้นไหมสองพัน
เอาเอาสำนี้แหละเนาะ
เลย
นะครับปิ้งกันเลยเด้อ
เอาไปลองชิมเบิ่ง
มาลองมาดูครับเมนูปิ้งจีนที่สตรีทฟู้ดริมโขงนครหลวงเวียงจันทน์ครับ
<laughs> ฮ้าน ฮ้านนี้เพิ่นใส่อันกินอันอาหารจีนนั้นแห้งอยู่อ่ะ
จ้ะบ่แฮงหลายเพราะว่าบางคนเขาเจ้าก็บ่มัก
เออแม่นเลยเพราะว่าคนลาวท่านบ่ค่อยมักอาจจะเฮ็ดอ่อนลงมาหน่อยนึงแม่นบ่
โดยแม่นล่ะ
เออเพื่อให้คนลาวกินได้นะ <laughs>
อันนี้ไม้สองพัน
อืมก็จะมีปิ้งจีนแล้วก็มีอ่ายำจีนเนาะทุกคน ถ้าเป็นยำจีนก็จะเป็นอันนี้นะครับก็เลือกเอาเป็นมีตีนไก่มีผักกูด มีผักอย่างต่างๆนะก็จะเฮ็ดสุกเรียบร้อยอันนี้เขาก็เลือกเลือกเอาแล้วก็เขาจะเอาไปชั่งเป็นกิโลแล้วก็มันนั้นเขาจะก็เอาไปคลุกอันนั้นนะอันนั้นคือยำจีนนะคลุกคลุกแบบนั้นคลุกใส่เครื่องอืม
อันนี้เมนูปิ้งมะเขือนี่เนาะ
แม่น
ราคาเท่าไหร่นี่ต่อกิโล
อันนี้ห้าพันกีบ
ห้าพันกีบมะเขือเผา
อ่าผู้ดีเขาสี่พันกีบ
ฮะ
เขาสี่พันกีบ
เอาสี่พันกีบอันนี้มันตกไหมจะจะพันนะมันได้สองพันบ่
อันนี้ อันนี้ไม้สี่
อ๋อ
อันนี้ของเลยเสื้อลาย
เดี๋ยวพ่อจะไปนั่งกินอยู่ด้านในกันเนาะทางในท่านจะมีบอลนั่งเลยยำจีนแล้วก็มานะทุกคนยำจีนแล้วก็ปิ้งจีนนะเดี๋ยวให้ไอ้ในของอันทัวร์ได้ซิมคนบอกว่าอยู่ที่นครพนมบ่มียำจีนว่าซั่น
บ่มีครับ กินแล้วติดใจครับ มันแซ่บอะนะ น้ำจิ้มมันเด็ดเลยแหละ
เลย
จิ้มมันสีหอมหอมหอมไอ้ยาจีน
สมุนไพรจีนนะเรียกว่าเครื่องเทศนะเครื่องเทศจีนถือว่ามากเลยแมันบ่เนี่ย
มากเลยแหละ
ค่อยมักอีกอย่างหนึ่งยำจีนก็คือว่าเขาเลือกเขาเลือกไอ้อ่าเพิ่มอย่างก็เครื่องที่จะเอามาเฮ็ดยำจีนนี่นะด้วยตัวของเขาเองเขามักผักกูดเขาก็เอาผักกูดเขามักตีนไก่เขาก็เอาตีนไก่สินะ
แม่น มันเป็นมันเป็นคล้ายๆบุฟเฟ่ต์เนาะ
เออคล้ายๆบุฟเฟ่ต์
แล้วก็มาสั่งกิโลนะ
เลยเขาเลือกเลือกแล้วก็เอาสั่ง
ตีนไก่นี่ตีนไก่นี่พี่น้องนี่
ไก่
นี่ครับ
แล้วปิ้งจีนเนี่ยปิ้งจีนอยู่พุ่นก็บ่มีว่ะ
ปิ้งจีน บ่มีครับ ปิ้งจีนนี่ผมมัก ปิ้งจีนนี่ผมมักเมนูปิ้งหอยจี่หอยแซ่บ
อ๋อ นี่ แซ่บแซ่บแซ่บ
อันนี้มันเฮ็ดเข็มทองครับ มันตอนใหญ่โพดกินยากนี่นี่
โอ้ เดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวเราสิไปย่างต่อนะ
เมนูยำจีน
หลังจากพวกเรากินยำจีนกินปิ้งจีนแล้วนะเขาจะย่างต่อบนบรรยากาศตอนนี้คนเริ่มน้อยลงแล้ว ก็เด็กเข้าไปเอาคนก็เริ่มน้อยลง ปิ้งไก่ห่านนี่นะแซ่บ
แซ่บบ่กินตำหุ่งเป็นแซ่บเนาะ
ค่อยมากินมากินแมน มากินตลอด
ปิ้งไก่ครับปิ้งไก่
<laughs>
แสดงว่าเจ้าเป็นลูกค้าประจำเนาะร้านนี้เนาะ
แมนแมนแมน
โอ้
คันบ่มานั่งกินก็ซื้อกลับบ้าน
โอ้
<laughs> แล้วก็จะปิ้งแซ่บ
ไก่ปิ้งไก่ปิ้ง
ต้องได้ถ่าเลยปิ้งยังบ่ทันนะ
ไก่ท่าโอ้ดีท่าเนาะ เราขายปิ้งไก่หนึ่งในร้านแซ่บ ที่ถนนคนเดินเวียงจันทน์ครับตามยูทูบช่อง PadubDin
นี่กุ้งเต้น บรรยากาศทุกคนเดี๋ยวพวกเขาจะยางกลับออกไปแล้ว มันจะมียาวออกไปด้านหลังของวัดแล้วก็ยาวลงไปรับพุ่นอีกนะจะมีโซนที่ขายเสื้อผ้าแล้วก็แนวแนวกินนำ
รองเท้าแตะ
อ่าตอนนี้ลมมาบางแหงทุกคน ลมมาบางแหงลมมาบางแหงเลย ฝนสิมาได้ครับต้องเฝ้ากลับ ทุกคนตอนนี้ฝนกำลังที่มาแล้วลมกำลังที่มาพวกเขาก็เดินออกมาจากถนนคนยางไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
ครับ ครับ ครับ
ไอ้ในของทัวร์เป็นจังได
เมนูยำจีนครับพี่น้องแซ่บแห้งโดยเฉพาะครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้กินครับพี่น้อง ยำใส่ผักกูดครับพี่น้องครับผมคิดว่ามันจะแซ่บป่านนี้ครับเดี๋ยวกลับไปไทยต้องแกกินซะแล้วครับ
เลย เลย
เมนูยำผักกูดครับพี่น้องที่ถนนคนเดินเวียงจันทน์ครับมาซิมพี่น้องร้านเดียวครับร้านเดียว
เลย เลย
นอกมีร้านเดียวอยู่หันนะ
เลยก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้มายางวันนี้พอมาจุดแรกยังบ่ทันมีเนาะวันนี้เนาะ
แม่นแล้วครับแม่นแล้วครับครับ
เลยก็ติดตามฝากช่องของอ่าอ้ายแม่ของทัวร์ได้ว่าเพิ่นมาเที่ยวลาวแล้วเพิ่นจะไปเที่ยวไสแดไปรอบบ่ใดก็อย่าลืมไปติดตามช่องของเพิ่นเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้PadubDinจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งอย่าลืมไปติดตามกันคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับวิดีโอนี้พวกเราสองคนลาไว้แต่เพียงเท่านี้สบายด
ครับ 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 สีวัสดีครับ